こんばんは皆さんนะครับ วันนี้เจอกันตอนเย็นนะครับ แต่ใครดูตอนเช้าก็ไม่ต้องแปลกใจนะ <laughs> เพราะว่าเซนเซเนี่ยมาอัดวิดีโอนะฮะวิดีโอโตริมัสนะฮะอัดวิดีโอก็คือตอนเย็นเนาะอ่ะสำหรับวันนี้เราถึงบทที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะ เรื่องของตัวซีรีส์นี้นะฮะ ทีนี้มาฝึกนิสัย mindset อย่างหนึ่ง mindset คือวิธีการคิดนะครับทุกคน คนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย จริงๆรากเหง้านะครับ ต้นรากเนี่ยมันเกิดจากวิธีคิดนะครับ วิธีคิดเลย เออ การเรียนช่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าได้แค่ภาษาญี่ปุ่นนะทุกคน เราก็จะต้องได้ในเรื่องของวิธีคิดด้วยนะฮะ เพราะว่าวิธีคิดเนี่ยเป็นตัวกำหนดวิธีการโลกภายใน อ่า เป็นตัวกำหนดโลกภายนอกนะฮะ ความสำคัญคือเราต้องพัฒนาตนเองนะครับ สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับ ก็คือคำว่า 作業終了時の確認 อ่า ความหมายหัวใจสำคัญของงานก็คือทุกครั้งที่เราทำงานเทรดแต่ทุกคนเราต้องตรวจสอบสภาพความเรียบร้อยของงานทุกๆครั้งนะครับ มันจะทำให้เราเป็นคนทำงานแบบ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ ลด ลดความผิดพลาดนะ ความขาดตกบกพร่องก็จะน้อย ประสิทธิภาพงานก็จะสูงนะครับ มันก็ส่งผลดีต่อตัวเราเองด้วยแหละ เออ ทีนี้อ่ะ เรามาอันแรกเลย คำว่า 実習生のコンさんと指導員の田中さんは終業点検をしますคำว่า 点検 เนี่ยเราผ่านกันมาแล้วหลายรอบเนาะ คือแปลว่าตรวจสอบใช่ไหมครับทุกคน กับคำว่าชูเกียว ชูเกียวเนี่ยหมายถึงอารมณ์แบบเสร็จงาน เสร็จกิจการ เสร็จโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย ใช้คำว่าชูเกียว ซึ่งคำว่าชูเกียวเองเนี่ยมันเป็น verb นะครับ มันเป็น verb มันก็มีคำว่าชูเกียวสุรุอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ชูเกียว เออ ชูเกียวอย่างนี้นะ เออ ชูเกียวสุรุอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเสร็จจากโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ คือคำว่าชูเกียว อ่ะ เรามาดูเนาะ เออ เอ้า ประโยคสั้นนะครับ เอานะ อ่ะ อย่างแรกนะครับ คิไคโนเดงเกงเซมบุคิตะนะครับ คิไคโนเดงเกงก็คือคำว่าเดงเกงในที่นี้ก็คือไฟพวกระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย เราใช้คำว่าเดงเกง เดงเกงโอคิรุนะครับ คือปิดไฟดับไฟนั่นแหละ แต่ทีนี้มันจะมีคำพื้นฐานคือคำว่าเดงคิใช่ไหมครับทุกคน เดงคิ เดงคิโอ <coughs> คิรุ ก็คือดับไฟ แต่พอเราใช้คำว่าเดงเกงเนี่ย มันอารมณ์เหมือนกับ เอ่อ ไฟ คือระบบไฟขนาดใหญ่อะ อย่างเช่นระบบไฟโรงงานอย่างเงี้ยครับ ระบบไฟโรงงานเนี่ยเราก็จะเรียกว่า โคโจโนะนะฮะ เดง เดงเกงอ่าอย่างเงี้ยนะโคโจโนเดงเกงโอคังคังริสุรุอ่าอย่างเงี้ยนะครับโคโจโนเดงเกงโอคังริสุรุก็คือควบคุมระบบไฟโรงงานทั้งหมดนะครับคอนซังก็บอกให้คิริมัสตะเออก็ทุกครั้งคือสมมุติเราทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเหมือนออกจากบ้านใช่ไหมฮะเราก็ต้องแบบดับน้ำดับไฟปิดไฟป้องกันเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะทุกครั้งก่อนออกจากบ้านแนะนำให้ทุกคนทำอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่ดี確認はしたもう一回確認してきますคือควอนซังเขาก็ไม่แน่ใจอะเนาะดูจากหน้าแบบนี่ไงหน้าเออเหรอนะฮะโมอีกไกก็คืออีกรอบหนึ่งนะฮะกับ確認してきますก็จะมีความหมายว่าเดี๋ยวไปเช็คแล้วก็กลับมาอ่าเดี๋ยวไปเช็คแล้วกลับมาทีนี้ไวยากรณ์ของตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นรูปเตะคิมัสทุกคนเออทำอะไรแล้วก็กลับมานะครับเช่นอ่าเดี๋ยวฉันไปหยิบอันนู้นแล้วฉันก็กลับมาอย่างเงี้ยนะครับก็คือโคเรโอโมเตะคิมัสอ่าหรือบอกหยิบหยิบอันนั้นมาให้หน่อยโคเรโอโมเตะคิเตะกระไซโคเรโอโมเตะคิเตะกระไซก็จะมีความหมายมีความหมายว่าหยิบอันนั้นมาให้หน่อยอ่าอย่างเงี้ยนะอืมอ่ะงั้นเรามาเริ่มฟังฟังเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าโอ้บทบทสั้นวันนี้บทมันสั้นนะครับโอเคบทสั้นก็ดีอืมอ่ะนะครับเริ่มแล้ว
加工配筋図。
อ๋อโทษทีอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น
機械の電源全部切った？
はい、切りました。
確認はした？
もう一回確認してきます。
อ่าทุกคนโมชิโดคิเตกระไซอันนี้ฟังแล้วเราพูดตามนะครับฝึกพูดทุกวันฝึกพูดทุกครั้งฝึกพูดจนกระทั่งตัวเองสามารถพูดได้นะฮะเออ
機械の電源全部切った？
機械の電源全部切った
はい、切りました。
はい、切りました。
確認はした？
確認はした
もう一回確認してきます。
もう一回確認してきますอ่าใครอยากรู้เรื่องของตัวไวยากรณ์ชิเตคิมัสนะครับทุกคนก็ search พิมพ์ภาษาไทยว่าไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตามด้วยชิเตคิมัสหรือชิเตคิมัสเนี่ยเซนเซมีทำไว้ให้นะครับมีทำไว้ให้แล้วเนาะไปทวนได้เลยสำหรับใครที่ต้องการจะสอบแบบ เจ แอล พี ที เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง เนี่ยอันนี้เราก็ทำเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับอ่ะเรามาต่อนะ unit ที่สองนะครับอ่า unit ที่สองดูจากรูปนะก็น่าจะพูดถึง ของไม่ให้ปลิวไปตามลมอ่ะเนาะดูอย่างเงี้ยนะธนากะเขาบอกอาชิตะคาเซกะซึโยอิราชิโยอ่าคำว่าคาเซกะซึโยอิก็จะมีความหมายว่าลมแรงนะทุกคน ซึ่งเวลาญี่ปุ่นเวลาเขาพูดจริงน่ะเขาไม่ค่อยพูดคำช่วยเออภาษาพูดตรงๆเลยอะตามหลักแล้วมันต้องพูดว่าคาเซกะซึโยอิใช่ปะแต่ว่าพอเป็นภาษาพูดปุ๊บคาเซซึโยอิอย่างเงี้ยนะฮะราชีเนี่ยเป็นไวยากรณ์จะมีความหมายว่า เออดูท่าทางดูราวกับว่านะครับมันเป็นเรื่องของไวยากรณ์เนาะคำว่า ราชีเหมือนกับว่าอะไรอย่างเงี้ยนะราชีใช้ในการเหมือนแบบคาดการณ์จากผู้พูดเอง เช่น เออ นิฮอนอาโนอ่ะยกตัวอย่างนะอาโนฮิโตะวะ นิฮอนจิน ราชิโยอ่าแบบเอ้ยผู้ชายคนนั้นน่ะเหมือนคนเหมือนคนญี่ปุ่นเลยอ่าอย่างเงี้ยครับผู้ชายคนนั้นเหมือนคนญี่ปุ่นเลย หรือเราจะบอกว่า เหมือนกับผู้ชายนะโอนนะ โอนนาโน โอนาโนฮิโตวะนะฮะโอโต โอ โทโค ราชิอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็จะพูดบอกว่าเอ้ยคนคนนั้นน่ะคนคนนั้นน่ะเหมือนกับผู้ชายเลยเออโอนาโน เดี๋ยวเซนเซเอาให้มันชัดดีกว่าผู้หญิงคนนั้นเนาะ โอนน่ะ โอนาโนฮิโตะวะโอโตโกราชิแบบอุ้ยผู้หญิงคนนี้ลักษณะเหมือนผู้ชายเลยก็อาจจะแบบพี่เขาอาจจะเป็นเพศ แอล จี บี ที คิว ไงครับทุกคนก็คืออาจจะเหมือนทอมหรืออะไรเงี้ยครับก็ใช้ใน way แบบนี้นะยกตัวอย่างเฉยๆอ่ะพาเนรุนะครับเพเนรุนี้เชงคาเคเต เชงคาเคโตอิเตกุเรตะนะฮะก็คืออันนี้ก็จะมีความหมายว่าได้รัดเชือกแล้วหรือยังคำว่า เออไม่ใช่เชือกนะโซ่นะครับเชงเชนเนี่ยก็จะแปลว่าโซ่คำว่ารัดก็คือ เชงโอนะฮะ เชงโอคาเครุนะซึ่งอันนี้ก็ไม่มีคำช่วยอีกแล้วเนาะรูปเตะกุเรตะก็คือรูปที่คนอื่นทำให้เนาะก็แบบรัดรัดโซ่แล้วหรือยังตัวแบบไม้พาเลทเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนซังบอกให้คาเคมัสตะก็คือรัดแล้วทานากะบอกให้ยายเน่ให้ยายเน่ก็จะมีความหมายว่าแบบ คนเขาน่าจะทำงานไวอ่ะเออถัดมาคาเซเดโตบาไนโยนิจังโตโคเตชิเตอิเตเนะนะฮะความหมายก็คือคำว่าไนโยนี้ทุกคนไป search ในไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นคำว่ารูปไนโยนี้นะครับทุกคนก็คือมีความหมายว่าเพื่อไม่ให้อะไรจุดๆๆต้องทำดังนี้ verb ข้างหลังเนี่ยก็ เป็นการทำ verb เพื่อไม่ให้เกิดสภาพ verb ข้างหน้านั่นเองนะครับจังโตโคเตโคเตสรุก็คือให้มันคงที่หรือว่าหยุดอยู่กับที่ไม่ให้มันขยับนั่นแหละเขาเรียกว่าคำว่าโคเตสรุนะครับคนซังบอกให้วาคาริมัสตะโมจิโดคัคุนิงชิมัสอ่ะก็เช็คอีกรอบหนึ่งนะฮะ keyword ของหัวใจของคำถามก็คือคำว่าโมจิโดคัคุนิงชิมัสนี่แหละอ่ะต่อเลยนะฮะ
明日、風強いらしいよ。パネルにチェーンかけといてくれた？
はい、かけました。
早いね。風で飛ばないようにちゃんと固定しといてね。
はい、わかりました。もう一度確認します。
อ่า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งพูดตามนะทุกคน
いてくれた？風強いらしいよ。
คาเซ คาเซเนี่ย ตรงเซมีเสียงอึ้นด้วย เอ่อ มีเสียงเทนเทนนะครับ คาเซ คาเซ ไม่ใช่คาเซ คาเซ คาเซ นะครับ คาเซ ซึโยอิราชิโย
パネルにチェーンかけといてくれた？
パネルにチェーンかけてといてくれた？
はい、かけました。
はい、かけました。
早いね。風で飛ばないようにちゃんと固定しといてね。
早いね。風で飛ばないようにちゃんと固定してといてね。風と、あ、風で飛ばないようにไม่ให้ปลิวไปตามลมนะทุกคน風で飛ばないようにちゃんと固定してといてね。
はい、わかりました。もう一度確認します。
もう一度確認しますอ่า อย่างนี้นะครับ ถัดมา อ่า น่าจะบทสนทนาท้ายๆแล้วนะฮะ ทานากะเขาก็พูดกับควรซังต่อก็คืออาชิตะวะนะฮะเคียวโนซูซูกิโอซุรุการะเนะคือเขาบอกพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังต้องทำงานต่อนะครับคำว่าซูซูกิโอซุรุจะมีความหมายว่าทำอะไรต่อสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่นเอาพรุ่งนี้เนี่ยมียังมีเรียนต่อนะ ก็คืออาชิตะอ่านะถึงเซยกตัวอย่างก่อนอาชิตะนะฮะเบงเคียวโนนะฮะซูซูกิโอซุรุการะเนะอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะเอ้ยพรุ่งนี้จะมียังมีเรียนอยู่นะ <laughs> คือยังต้องมาเรียนนะทุกคน เออนะฮะอ่าแล้วก็ต่อควรซังก็ให้วาการิมาสตะทานากะซังวะโมอาชิตะโยโรชิกุเนะคำว่าโยโรชิกุทุกคน อันนี้เป็นสำนวนญี่ปุ่น คือเขาพูดบ่อย เวลาเขาพูดเขาจะฝากฝังงานไหว้วานหรืออะไรเงี้ย เขาจะบอกโยโรชิกุโยโรชิกุนะ ก็คือแบบเออฝากงานฝังงานนะครับ ทานากะก็บอกโอซึกะเรซามะ อันนี้ก็เป็นการบอกกับคู่สนทนาตรงข้ามไปเลย ก็แบบเออขอบคุณนะที่แบบทำงานญี่ภาษาไทยเราไม่มี เออภาษาญี่ปุ่นมันจะหมายถึงว่าเออขอบคุณที่คุณทำงานอย่างหนัก เพราะคำว่าซึกาเระเนี่ยซึกาเระเนี่ยมาจากคำว่าซึกาเรมัสที่แปลว่าเหนื่อยใช่ไหมครับซึกาเรซามะก็คือแบบโอ้คุณผู้ผู้เหน็ดเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งภาษาไทยไม่มีนะ แต่ว่าทุกครั้งที่ทุกคนทำงานที่ญี่ปุ่นเนาะ แล้วเราก็เห็นว่าเออเขาเสร็จงานแล้วจบงานแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่เราเป็นเจ้านายเราเนี่ย เราก็พูดว่าโอซึกาเรซามะได้นะครับ ควรสั่งก็โอซึกาเรซามะเดชิตะนะครับ ชิชิเรชิมะก็คือการขอตัวหรือว่าการแยกตัวไปนะแยกตัวคือขอตัวกลับก่อนอะไรอย่างเงี้ย เราจะพูดว่าชิชิเรชิมะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบเออมีนักเรียนเซนเซคนหนึ่งนะไปเริ่มงานใหม่ใช่ปะเขาก็อาจจะไม่ได้จบเอกญี่ปุ่นมาใช่ไหมครับก็ได้ภาษาญี่ปุ่นมาเหมือนกันแต่ว่าเรียนก็เพิ่งจะมาเรียนกับเราทีหลังเนี่ยนะฮะเขาก็ไปพูดว่าไซโยนาระ <laughs> อย่างเงี้ยทุกคนไซโยนาระเนี่ยแปลว่าลาก่อนแต่ไม่ได้ว่าลาก่อนแบบกลับมามันแปลว่าลาก่อนคือจากกันไปนานจะจะจากกันแล้วไม่กลับมาเจอกันแล้วอย่างเงี้ยครับเขาก็พูดแบบว่าเออลาก่อนนะอะไรเงี้ยคนทั้งบริษัทตกกระจายเลยนะทุกคนตกใจมากเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเรื่องขำๆโจ๊กๆนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาฟังนะฮะยูนิตที่สามและ
明日は今日の続きをするからね。
はい、わかりました。
じゃあ、明日もよろしく。お疲れ様。
お疲れ様でした。失礼します。
อ่างั้นอ่ะแล้วเราฟังเราพูดไปนะครับ
はい、わかりました。わかりました。もう一度確認します。
อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นนะฮะสตาร์ท
明日は今日の続きをするからね。
明日今日の続きをするからね。
はい、わかりました。
じゃ
はい、わかりました。
あ、明日もよろしく。お疲れ様。
じゃあ明日もよろしく。
お疲れ様でした。失礼します。
お疲れ様、お疲れ様でした。失礼します。
機械の電源
อ่าโอเคทุกคน
全部切った？
はい、
งั้นเดี๋ยว
切りました。
เจอกันที่อ่าโคโตบะเลยนะครับ
Thank you.
อ่าเรามาถึงโคโตบะนะทุกคนก็จะเป็นหัวข้อเต็กคิงเซโคนะก็คือเป็นงานก่อสร้างเกี่ยวกับเรื่องเหล็กทีนี้คำศัพท์ของประจำอ่าบทที่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะเกี่ยวกับประเภทเหล็กทุกอย่างเลยนะครับใครที่ไม่ได้อยู่สายก่อสร้างอาจจะแบบงงๆหน่อยเนาะหรือใครที่จะเริ่มไปทำงานในบริษัทงานก่อสร้างนี่เป็นงานที่คนที่ได้ภาษาญี่ปุ่นนี่คือเขาเรียกอะไรนะเงินเดือนสูงนะทุกคนเออเซนเซถึงแบบว่าเอาเอามาทำให้อย่างเงี้ยฮะเงินเดือนสูงมากนะครับและยิ่งภาษาคล่องๆเนี่ยก็อีกนิดเดียวก็แตะแสนแล้วอะเออต้องบอกงี้ก่อนอีกนิดเดียวก็แตะแสนแล้วเพราะฉะนั้นเรียนไปเถอะนะครับยังไงก็คุ้มค่านะครับรู้ก็ดีกว่าไม่รู้เนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะอันแรกนะครับก็คืออิเคโบโกเดี๋ยวเซนเซเปิดเปิดอันนี้ไปเลยเนาะมันจะได้แบบเปิดเทปไปด้วยสิบเจ็ด
加工配筋図。配筋小サイズ。
หืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ
加工配筋図。配筋小サイズ。異形膀胱。
อ่าอิเคโบโคนะฮะเหล็กข้ออ้อย เหล็กข้ออ้อยเนี่ยใช้ยังไง คือเหล็กข้ออ้อยเนี่ยเป็นเหล็กเหมือนไว้เสริมนะครับ ไว้เสริมเขาเรียกว่า เวลาก่อสร้างเนี่ยเขาจะต้องมีการใช้เหล็กข้ออ้อย ลักษณะทรงหรือรูปแบบมันอะมันคล้ายๆกับอ้อยเลยทุกคน มันคล้ายๆกับอ้อยเลยเขาก็เรียกว่าเหล็กข้ออ้อย เพราะมันจะช่วยในการยึดเกาะจับตัวคอนกรีตเนี่ยได้ดีนะครับอ่าแล้วทีนี้พอเอาเหล็กข้ออ้อยมาสานกันปุ๊บ มันก็ต้องมีลวดในการผูก ลวดในการผูกเราจะเรียกว่า
結束線。
เคกซกุเซงเคกซกุเซงนะฮะเซงเนี่ยจะมีความหมายว่าเส้นนะเคกซกุก็คือมีความหมายว่ามัด เพราะฉะนั้นเส้นที่ใช้มัดก็คือลวดลวดมัดนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะ
結束工具。
เคโซกุโคงุเคโซกุโคงุโคงุเรารู้อยู่แล้วก็แปลว่าเครื่องมือเนาะก็คือเครื่องมือที่ใช้วัดหรือว่าตะขอมัดลวดนะครับตะขอมัดลวดเนาะใครที่ไม่เคยเห็นก็ไปขอหน้างานเขาดูก็ได้หรือว่าใครที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ก็ดูใน Google ได้นะครับแต่ใครที่อยากได้ ใครที่อยากได้ตัวโว vocab ตัวนี้นะครับทุกคนก็ทักมาที่บ้านเขียวเออทักมาที่บ้านเขียวหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับก็จะมีให้ดาวน์โหลดฟรีไม่ต้องห่วงนะครับเอาคำศัพท์นี้ไปฝึกได้เลยนะเอาคำศัพท์นี้ไปฝึกได้เลย
鉄筋切断機。
เต็กคิงเซซิดังกินะฮะเซซิดังนี่ก็จะแปลว่าเครื่องตัดนะคนเครื่องตัดเต็กคิงมันก็คือแปลว่าเหล็กอยู่แล้วเนาะก็รวมกันเป็นเครื่องตัดเหล็กทีนี้เครื่องตัดอะไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนคำนามที่มันอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยได้นะครับแล้วก็ตามด้วยเซซึดังกิเซซึดังกิอย่างเช่นเครื่องตัดลวดอย่างเงี้ยก็ได้ก็เป็นเคกโซกุเซงเซซึดังกิเคกโซกุเซงเซซึดังกิอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะต่อ
鉄筋曲げ加工機。
เต็กคิงมาเกะคาโคคิคาโคคิเนี่ยก็คือเป็นเครื่องปรับเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะมันจะมีคำที่จะต้องมาขยายต่อก็คืออันนี้คำว่ามาเกะมาเกะนี่คือแปลว่าฮักผับงอก็คือเครื่องดัดเหล็กนะครับเครื่องดัดเหล็กนะเต็กคิงเหมือนกันมาเกะคาโคคินะครับมาเกะคาโคคิดูเป็นชุดคำอย่างนี้ไปเลยนะครับดูเป็นชุดคำอย่างนี้ไปเลยมาเกะคาโคคินะ
フック。
ฟุกุนะครับฟุกุฟุกุแปลว่าตะขอ
保護棒。
โฮโกโบอันนี้เจอบ่อยแล้วก็คือหมวกนิรภัยนะครับแต่ว่าเซนเซมักเรียกว่าเฮรุเมโตะง่ายดีนะฮะ
ヘルメット。アンカー。
อังค่ะสมอ
加工場。
คาโคบะคาโคบะคือจริงๆคือโรงแปรรูปหรือสถานที่ที่มันใหญ่ๆเนาะวันนี้เซนเซสอนคันจิน้องคนหนึ่งไปนะเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้เกี่ยวกับเรื่องคันจิกากุก็คือคันจิศึกษาเป็นการแยกประเภทคันจิเนี่ยเกี่ยวกับตัวสถานที่ทั้งหมดนะฮะว่าเอ๊ะทำไมสถานที่อย่างคำว่ามิเซถึงใช้คันจิตัวนี้ทำไมคำว่าแบบนิคุยะทำไมยะถึงใช้คันจิแบบนี้ที่แปลว่าสถานที่เนาะหรืออ่าฮาคุบุสึคังทำไมคังถึงใช้สถานแบบแบบนี้นะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะทุกคนกดติดตามกด Subscribe ไว้คุณก็จะได้แบบสาระดีๆเต็มเอียดนะฮะสำหรับภาษาญี่ปุ่นนะครับเออนะบอกเลยว่าช่องนี้ตั้งใจทำองค์ความรู้ภาษาญี่ปุ่นนะให้คือเอาจริงๆถ้าเซนเซมีเวลานะแต่ก็ต้องขอเวลาเพราะว่าเซนเซไม่ให้ใครแบบยังไม่ไม่ไม่จ้างคนมาช่วยนะครับอันนี้ก็ยังทำให้แบบทุกคนแบบเต็มที่แต่ว่าทำคนเดียวเนี่ยมันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับจะเอาให้แบบองค์ความรู้เทียบเท่าปีหนึ่งยันปีสี่เลยอะเออเก๋ไหมเก๋ไหมปรบมือ <laughs> นะอ่ะต่อเลยนะฮะ
スペーサー。
สเปซาลูกปูนนะครับสเปซา
ドーナツ。
โดนัส
開口補強筋。
ไคโคโฮเคียวคิง
幅止め筋。
ฮาบาโดเมคิงอ่ะนี่มันกระโดดแล้วนะเนี่ย
差し筋。
ซาชิคิงเหล็กเดือยนะครับซาชิคิง
柱主筋。
ฮาชิราชุคิงเหล็กเสริมในเสานะครับคิงเนี่ยก็จะแปลว่าเหล็กเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็คำว่าฮาชิละนี่ก็คือจะแปลว่าเสาชุนี่ก็จะหมายถึงว่าเสาที่มันเป็นเสาเขาเรียกอะไรนะเสาเอกเสาโทอะไรอย่างเงี้ยเสาที่เป็นเสาหลักอย่างเงี้ยนะครับเออเพราะคำว่าชุเนี่ยมันจะมีความหมายตรงคำว่าโอโมโอโมหรือโอโมนะก็คือที่เป็นหลักกันนะ
柱配筋。
ฮาชิระไฮคิงนะครับการวางเหล็กเสริมในเสานะครับคำว่าให้คิงให้คิงให้คิงก็คือการวางเหล็กเสริมนะเอ่อให้คิงสุรุอืมอ่ะการวางเหล็กเสริมก็คือไฮคิงแต่ถ้าคำว่าไฮเซงอันนี้เป็นงานไฟฟ้านะทุกคนไฮเซงคือการเดินสายไฟ การเดินสายไฟเนาะ ใครไม่ใช่ช่างไฟฟ้าอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะฮะว่าเดินสายไฟคือยังไง ก็คือเดินเดินเดินสายไฟในบ้าน เดินสายไฟในโรงงานอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะต่อนะครับ
スラブ筋、ベース筋。
อืม เดี๋ยวเซนเซน่าจะเป็นอะไรไม่รู้สะอึกนะฮะ โทษที
帯筋、フープ、下刃筋、
ชิตาบะกิง
上刃筋、主筋、あばら筋。
อ่า เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าใครอยากได้ตัวคำศัพท์เนี้ย ก็ทักมาที่บ้านเกี่ยวหรือว่าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็เจอกันที่อ่าบทที่สิบเอ็ดนะครับ
すごい。
อ่าถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของพื้นฐานไวยากรณ์นะครับ อย่างของสถานีภาษาญี่ปุ่นเองเนี่ย เรามีไวยากรณ์ตั้งแต่ระดับ เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม เอ็น สอง โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ นักเรียนเนี่ยจะเรียนได้นะครับ ก็คือไม่ค่อยมีปัญหาเลยตั้งแต่แบบ เจ แอล พี ที ตั้งแต่ เอ็น ห้า เอ็น สาม นะฮะ แต่พอจะไปถึง เอ็น สอง กับ เอ็น หนึ่ง เนี่ย จริงๆ เลเวลระหว่าง เอ็น สาม ไปถึง เอ็น สอง แล้วก็ เอ็น หนึ่ง เนี่ย จะมีความแตกต่างกันมากนะครับ อันนี้ถ้าเกิดแบบใครสนใจในเรื่องของการติวไวยากรณ์เพื่อสอบ เจ แอล พี ที โดยเฉพาะนะ อันนี้เน้นย้ำนะครับว่าเน้นสอบโดยเฉพาะเลยนะครับ จะไม่เกี่ยวกับการไปประยุกต์ใช้ในการทำงานนะ เพราะว่าเราต้องการไปใครต้องการแบบไปสอบระดับ เอ็น หนึ่ง เนาะ เพื่อที่จะแบบไปอัพเงินเดือนหรือว่าไปใช้ทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูรายละเอียดได้นะครับ ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยนะครับ